จ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่แก้วนะจ้า สิพามาอ่อม เอ่ออ่อมมะละกอนะจ้า อ่อมบักฮุ่งนั่นแหละจ้าอ่อมบักฮุ่ง มื้อนี้สิมาอ่อมใส่ไข่นะจ้าแต่ซุมื้ออ่อมใส่ปู บักฮุ่งนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้าเฮ็ดส้มตำเนาะตำส้มตำนี่ก็แซ่บ อ่อมใส่ปูก็แซ่บจ้า อ่อมใส่หมูก็ได้ โอ้ยได้หลายอย่างนะจ้าคันว่าตำซั่วจั่งซี้ก็ได้นะจ้าเนาะ แซ่บๆมื้อนี้แม่สิมาอ่อมใส่อันบักกอนะจ้าบักฮุ่งนี่แหละเนาะอันนี้แม่ฝานบักฮุ่งแล้วเนาะจ้านี่ ฝานบักฮุ่งแล้วอันนี้ตำบักพริกแล้วนะจ้าก่อนอื่นหม้อก็เดือดนะจ้าหม้อกำลังเดือดอยู่เนาะ หม้อกำลังเดือด แม่ก็สิ แม่ก็สิเอาพริกลงเนาะอันนี้คือตำพริกนะจ้า ตำเครื่องแกงเครื่องอ่อมนะจ้า มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริก แล้วก็หัวหอมนะจ้าเอาลงไปเลยจ้าน้ำเดือดพอดีนะจ้า เอาพริกลงไปเลยคนคนคน จ้า เสร็จแล้ว เอามะละกอตามลงไป มะละกอฝานไว้นะจ้าฝานอ่อมนี่ก็คือบ่ฝานบ่บ่สับละเอียดนะจ้าบ่สับละเอียดเท่าเราตำตำส้มนะจ้า เฮ็ดส้มตำเนาะเฮ็ดส้มตำมันต้องตำตำ ตอนยาวตอนน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะจ้าอันนี้ก็คือเป็นเฮ็ดแบนๆนะจ้าเฮ็ดแบนๆแบบนี้นำผสมกันนะจ้าผสมกันเอาเทลงไปนะจ้าน้ำเดือดๆเบิ่งวิธีแม่เฮ็ดนะจ้าเด้อ แม่เคยเฮ็ดกินมาแต่ผัดใดเนาะจ้าแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ด นี่แม่สิมา เอาให้เบิ่งนะจ้าเนาะ นี่เอาใส่แล้วก็ให้ปล่อยให้น้ำเดือดแล้วก็ให้เปื่อยก่อนนะจ้า ให้เปื่อยก่อน น้ำเดือดขึ้นจนว่ามะละกอเปื่อยนะจ้าบักฮุ่งมันเปื่อยสุกแล้วนะจ้า เราก็ เอา เอาน้ำปลาร้าใส่ ปรุงไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้าปรุงไว้ก่อนก็ได้แม่เคยเฮ็ดถ้าเดือดขึ้นมาเราซิมแล้วก็คือได้เลยจ้า นี่เอาอ่า อันนี้อันนี้น้ำปลาร้านะจ้า น้ำปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลาใส่นะจ้าเนาะ แล้วก็ ก็มีผงนัว รวมลงกันในนี่แหละจ้าน้ำปลาร้าสองช้อน น้ำปลา น้ำปลาครึ่งช้อนนะจ้า น้ำปลาร้าสองช้อน อันนี้เราอ่อมก็คือให้มันพอปลาร้าจักหน่อยนะจ้ามันจั่งสิแซ่บ อาหารอีสานนะจ้า แล้วก็มีผงนัวใส่ปนกันลงไปนี่แหละจ้าเทลงไปเลย เทลงไปเลย จ้าล้างเอาน้ำปลาร้าจักหน่อยนะจ้าเนาะมันติดอยู่ถ้วย เสียดายนะจ้า อ่ะเอาเทลงไป นี่จ้ะ คนคนคน นี่ ออกมาแบบนี้นะจ้ะ นี่ ให้มันเดือด ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะจ้ะ ใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้เดือดให้มะละกอสุกจักหน่อยจ้า สุกจักหน่อย แล้วเราก็ทุบไข่ใส่ ไข่แม่ก็สุกไปแล้วนะจ้ะ ไข่สองหน่วยนะจ้ะ นี่ไข่สองหน่วย นี่ไข่ ไข่สองฟอง เอาไข่ใส่นะคะ อันนี้ อันนี้คือแม่ อ่อมเนาะ แกงอ่อม แกงอ่อมมะละกอใส่ไข่จ้า ไม่มีหมูนะคะ จ้า เทลงไปเลย น้ำเดือดๆเทลงไปเลย นี่จ้า เทลงไปแล้ว ไข่ แซ่บเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแบบนี้ อาหารอีสานเราชนิดหนึ่งนะจ้า บ้านๆ อาหารบ้านๆ เออ เฮ็ดกิน มะกอกก็หลายเนาะจ้า หน้านี้แฮ่งหลาย เราสิเฮ็ดจั่งใดกินก็ได้จ้า แปรสภาพได้ซุอย่าง นี่ลองอ่อมเบิ่งเด้อจ้าเด้อ บ่มีปูก็อ่อมได้เด้อจ้า อ่อมใส่ไข่จ้า อ่อมใส่ไข่ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งจ้า มะกอบ่สุกยากดอกจ้า เพราะว่าเราฝานแล้วเนาะ เราฝานตอนบางๆแล้วเนาะ อันนี้ก็คือใกล้สิสุกแล้วนะจ้า อันนี้มีเห็นไข่แล้วจ้ะ เห็นไข่ เห็นตอนนั้น อู้ น่ากินนะจ้ะเนาะ น่ากินจังเลย นี่ไข่ นี่ไข่ นี่จ้า เป็นเพื่อนเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อาหารอีสานเราเนี่ย กินแซ่บเด้อจ้า แซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้จ้า บ่ได้เรียกข้าวดอก บัดนี้ อันนี้คือสุกแล้วนะจ๊ะเนาะ สุกแล้ว อืม นี่บางๆ ตอนบางๆ สุกแล้วล่ะจ้า บ่โดนจ้า ไฟเดือด เอาไฟแก๊สเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ มันสิเดือดดีกว่าไฟถ่านนะจ้า เราต้องการความเร็ว นี่ก่อนสิยกลงนะจ้าเนาะ ก่อนเราสิเอาได้ เราก็เอา เอ่อ ต้นหอม ต้นหอมกับ ใบผักอีตูนะจ้า นางรัก ใบนางรักเนาะ กับต้นหอมโรยลงไป โรยลงไปได้ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บ อืม ซิมเบิ่งจักหน่อยนะจ้าเนาะ ซิมจักหน่อยพอดีบ่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายนะจ้า เมนูนี่ก็มีส่ำนี้แหละเนาะจ้า เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ลูกๆหลานๆอยากกิน เฮ็ดลองเบิ่ง อ่อม บักหุ่งจ้ะ อ่อมบักหุ่งบักกอเรานี่ล่ะ ใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแบบแม่ว่านี่ล่ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ รับรองว่าแซ่บแซ่บ จ้า สวัสดีจ้า
แต่ว่าแม่ซื้อ